ำอ่ะ
ทุเรียนรุ่นนี้เนี่ย
อืมตาน้ำ
ครับ
นั่นไหนนั่นไหน
อ๋อ
แต่อันนี้แต่อันนี้มันห้าปี
มีตา
น้ำไม่แห้ง
นะ
ใช่น้ำไม่แห้ง
โอ้ยแต่ต้นมันใหญ่อะ
อันนี้มันห้าปี
ก็เลยบอกกับพี่สมพงษ์ว่าอยากจะซื้อทุเรียนไป
ฮะ
นี่ถ้า
ลงน่าจะได้ประมาณสิบกว่าต้นอ่ะ
ถ้าทุเรียนผมไม่ใส่ ไอ้ขี้เป็ดผิดไปชุดนั้นนะ
ห้าปี ต้น
มันไม่ได้พลาดแบบนี้หรอกสวนอย่างนี้
นู่น
อืม
ว่านะ
เมื่อเมื่อกี้ผมไปสวนพี่เขาเอาขี้วัวไปใส่ได้กี่วันเอง
ห้าปี ไปที่ทุเรียน
สิบกว่าวัน
สามสิบกว่าวัน
จะไม่ให้มีลูกได้ไงเนาะ
ได้
โอ้โหใบเปลี่ยนเลยเหลือง
แต่นี่
ส่วนที่ทับนครพอดีน้องเขาอะใช้มาแล้วมันมันฟื้นมันดีแล้วใช่ป่ะ
อะไร
อยากได้
แล้วใครไม่รู้ไปแนะนำซื้อขี้วัวมาใช้
เขาเป็นดินไถ
แล้วเมื่อวานโทรไปตกใจคือไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งแล้วกลับมาแล้วตกใจ ใบแบบมันเหลืองเป็นบางจุดเป็นบางจุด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 
โอ้โหแล้วลาขึ้นเห็ดขึ้นเลย
อ่า
ลาขึ้นเห็ดเต็มเลย
อ่ะอาจารย์ <laughs> ลาขึ้นเห็ดขึ้นเลย
ที่จะบอกไว้เลยทีแรกเลยแปลงวันเนินอ่ะ
ที่วัวใส่ ลูกน้องเลยต้องรับ
แปลงวันเนินพันกว่าต้น ยังไม่เคยขึ้นแปลงแปลงวันเนินนะเพราะว่าแปลงนั้นมัน
อืม
อืม
สี่สิบไร่มันพันพันนิดๆก็ ใส่ใส่ไปเนี่ยมันมันคล้ายๆว่า ของอ่ะ ผมอ่ะตายเกือบหมดเหมือนกันตอนใส่ขี้วัว
นั่น
รอบแรกดีมากขี้วัวพอรอบที่สองสั่งมาเที่ยวรถสิบล้อพ่วงอ่ะสั่งมาจาก
อ่า อ่า
อืม
ราชบุรี
อืม
สิบล้อพ่วงมาใส่โอ้โหตายหายวัวต้องเยี่ยมไป คนวัวต้องมันโดนไอ้ขี้วัว เลี้ยงสับปะรดอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันดินมันเปรี้ยว
อ่า
ฮัลโหล
เออใช่มันก็ต้องดูแหล่งที่มาของขี้วัวด้วยนะ
ถ้า ถ้าทีเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สิ่งที่สำคัญอ่ะที่วัวถ้าไม่รู้แรงอ่ะเนี่ยแบบนี้แหละ
อ่า
แต่ถ้าดีนะเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ฝนไม่เยอะ
ใช่ครับถ้าฝนเยอะจะขนาดไหนเนี่ย
แต่ฝนถ้าฝนเยอะเนี่ยตายกับเกลี้ยงเลยไม่ต้องพูดอ่ะ
เออ
อืม
ปัญหา
ถ้ายิ่งฝนเยอะยิ่งไม่ดี
อืม ฉะนั้นอ่ะคนคนทำอ่ะ
อืม
เอาเรา
แล้วพอผมก็หยุดใช้ขี้วัวตั้งแต่
นะ
คนนี้กลับไปแล้วคนนี้กลับ
นั้นมา แล้วไม่ใช้ขี้เป็ดดี
อืม
ไม่เป็นไรพี่
มาใช้ขี้เป็ดอีก พอดี มารับปีก่อนล่วงอีกโอ้โหตายละเนระนาดหอยตีตายหมดกับยกสวนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปใหม่
อืม
ก็
จ้า
อาจารย์ตอนที่อาจารย์ใช้ขี้วัวรอบนั้นอ่ะที่มีปัญหาอาจารย์เอาอะไรไปแก้อะ
โอเค
ก็ต้องแก้ทางดินเอา
ตอนที่ ผม
แก้ทางดิน
เออแก้ทางดิน
อืม
ต้องคิดว่าทางดินช่วย
ที่ก็กี่โมง
ตอนนี้ บอกได้เลยว่าถ้ามัน ถ้าดินมันเน่าหญ้ามันตายนะขี้วัว
อืม
อ๋อทุ่มหนึ่งงั้นก็เดี๋ยวผมไปบ้านก่อน
แน่นอน ถ้าหญ้ามันตายอ่ะขี้วัวแน่นอนเลยอันดับแรกเลยคือให้เขาไปคุยออก
เดี๋ยวไป เออ
อืมเพราะตอนเนี้ยเจอที่
ถ้าเอาออกอะดีดีกว่าใช่ไหม
ที่แบบที่
ใช่คุยออก
อืม
คุยออกเลยเหรอ
ถ้า ถ้าไม่คุยอะนะ
อืมอืมได้ได้โอเคครับ
มันจะเน่า
มันจะ
คือ
ลามไปเรื่อยๆแล้วดินเน่า
ต้องคุยออก
แต่เนี้ยปีดีว่าปีเนี้ย ฝนมันไม่ชุกมาก
ใช่ตอนนี้อยู่
ถ้าฝนชุกๆคือไม่ใช่เอาออกตะขี้อ่ะคือเกลี่ยมาให้มันกระจายความเค็ม
ในสวนของ
มันเหมือนว่า
ต้องหา
เราใส่น้ำปลา
ใหม่มาดู
อืม
ถ้าเราไม่ขยำมันก็จะเค็มแค่จุดเดียว
สวยมันสวยเฉยๆ คือไม้
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
อืม
มันก็สวยขึ้น
ส่วนใหญ่เขาจะใส่รากกอง
คือมันสวยขึ้นเออใบ
รากกองเน่าตรงนั้นเนี่ย
พึบพับเลยต้นแทบ
ถ้าตรงไหนมี
ต้นอ่าต้นประมาณสี่ปีแล้วเขาเอ่อกระสอบหนึ่งก็คือเท
ได้ต้นเก่ง
เออ
รอบ
เทรอบเลยอาจารย์
ใช่เทรอบใช่ส่วนใหญ่
เราเป็น
ต้นละกระสอบ
ก็เทเหมือนกันหมดเนี่ย
เรียก
ใช่ไหม
มันไม่เทต่างกัน
แล้วยังอยู่เลยอะเป็นก้อนก้อนก้อนอยู่เลยอ่ะ
นั่นแหละ ถ้าถ้าไม่เคลียร์ลองสังเกตดูถ้าหญ้าตายแล้วยังนะ
เออ รอบแบบ รอรับแบบ
ถ้าไม่คุยออกอ่ะเดี๋ยวต้นก็ตาย
อืม
นะ
ถ้าไม่ตายก็เต็มพื้นอ่ะ เพราะว่า
อื
มัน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 ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไอ้ของ
ม
อืม
เนี้ยมันต้องดูเอาว่า step ของทุกอย่างเนาะมัน
อืม
มันต้องถูกการเรียนรู้ด้วยตัวเองและสิ่งที่สำคัญเราไม่รู้ที่มา